ที่ดูแล้วจะมีความรวยกันทุกคนวันนี้ออกมา
วันนี้เป็นวันที่ทุกคนจะหวังจะรวย
ก็นิดนึงนะครับวันนี้วันที่16ครับ
หวังจะรวย
วันนี้ก็ ความโก้ของคุณแม่บ้านวันนี้เตรียมออกมาอย่างดีเลย เดินมาปุ๊บไม่ได้อัดโอ้ย เนี่ยเพิ่งจะมาอัดในรถเนี่ย
ไม่ก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยทำไมแบตมันทำไมมันดับวะทำไมแบตมันหมดไว เออแบบเอ๊ะหรือต้องไปอ่านรีวิวใหม่แต่จริงๆตอนที่อ่านอะ อ่านรีวิวอะมันก็แบบ เออมันแบตมันเป็นชั่วโมงอยู่นะถ้ามันดับวะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
เรียบร้อย
กด
หมุนกล้องไปก็ได้หมุนกล้องหันไปทางตัวเองหน่อยก็ได้
ไม่รู้ไม่หมายถึงว่าเขา
แม่หยิบกล้องก็ได้หมุนไปก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เขาก็งงไงว่าแบบเออทำไม มันถึงแบบแบตมันหมดวะงง <laughs> ปรากฏ
เรื่องโก๊ะ
ลืมกดอัดลืมกดอัด
เรื่องโก๊ะในกล้องนี่ไม่ต้องกลัวเลย
ลืมกดอัดไม่แต่ไม่ก็ เราก็เรียกว่าแบบว่ามือใหม่หัดใช้เนาะเราก็เออแปะเสร็จแล้วอะ
หืม หืม
พอแปะเสร็จแล้วแบบเออโอเคได้เดินเลยก็นี่ก็รีบไงรีบเดินรีบอะไรก็แบบ
นี่ครับ
เออ
ให้คิดดูนะครับ ถ้าบอกว่ามือใหม่เนี่ยกด1ครับถ้าไม่ใช่กด2เชื่อผม
เกิน
เชื่อผม
ไม่ใช่
ถ้าคลิปนี้ได้ลงนะครับถ้าเขาบอกว่ามือใหม่กด1ครับถ้าไม่เชื่อผมกด2ครับเชื่อผมเชื่อเลยครับ โอ้
โอ้ย เกินไม่ แหมไม่หมายถึงว่าก็มือใหม่ในการหัดใช้เราก็เออดูรีวิว ดูรีวิวมาแล้วก็แบบเออมันน่าใช้เนาะแล้วก็แบบเออมันจะเหมาะกับเราไหมเพราะปกติอ่ะเรากดมือถือไงมันก็ชินเพราะว่าบางทีแบบ เออเราก็จะเห็นว่ามันจะจังหวะไหนเออกดไม่ค่อยลืมถ้าเป็นมือถือเพราะว่าเราใช้ชินแล้วไงแต่อันเนี้ยกล้องมันแบบตัวนิดเดียวใช่ป่ะแล้วก็เออ ไม่เคยไม่เคยใช้อ่ะแล้วเราก็เออลองเล่นลองอะไรดูแล้วก็แบบ พอแปะปุ๊บลืมคิดว่า เออวะอดแล้ว
เมื่อกี้เอาใหม่เมื่อกี้เอาใหม่เชื่อภรรยาผมกด1ถ้าเชื่อผมกด2ง่ายดีกว่านี้จะได้แบบข้อความนี้มันจะได้ดีถ้าคลิปนี้ได้ลงนะครับแล้วถ้าเขาเอาลง
กดอัดแล้ว ก็จริงไม่แต่ ก็มือใหม่อ่ะอะมือใหม่ปะมือใหม่ปะ ทุเรศไม่ใช่ เฮ้ยแบบมัน ทุกบ้านมันก็ต้องมีแบบนี้บางทีมันก็ไม่ได้แบบ เออเป๊ะหรอกก็จริงอ่ะ